ได้สุกแล้วมาถ่ายไป
และนี่ก็คือโฉมหน้าของคุณแม่ผมนะครับ คุณแม่สั่งผัดซีอิ๊วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยค่ะ
อร่อย
ค่ะ อร่อยค่ะ
ชิมให้ดูหน่อย เดี๋ยวคนดูเขาไม่เชื่อ
อร่อยค่ะ
ไหนพูดสิอายโยย สวัสดีครับเพื่อนๆ นอกเวลาทำการวันนี้นะครับ เราอยู่ที่บ้านกรูดนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะโชว์การนั่งรถไฟกลับบ้านผมที่ประจวบนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารตามสั่งหน้าสถานีบ้านกรูดนะครับ ร้านชื่อของร้านก็คือร้านคุณป้ากลิ่นจันทร์นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าน่ากินแค่ไหนนะครับ
ธนาคารโค้ด
มาแล้วครับเพื่อนๆ กะเพราครับผม กะเพราหมูสับไข่ดาว2ฟองนะครับ นี่ที่นี่เขาใส่ผักคะน้าให้ด้วยนะครับ แล้วก็ คุณป้ากลิ่นจันทร์แกตำพริกโขลกเองกับมือเลยนะครับผม เดี๋ยวมาชิมกันเป็นไง ขอชิม ผักก่อนนะ แม่อร่อย มันแบบว่า กลิ่นมันแบบหอมเครื่องเทศอะแบบ พริกที่เขาตำใหม่ๆสดๆนะครับ มันแตกต่างจากพริกที่เขา ทำไว้นานๆแล้วนะ มันหอมมากเลยครับเพื่อนๆ ขอตัวกินก่อนนะครับ นี่ยาหอมชนะลมนะครับ คุณป้ามันช่วยอะไรครับผม
เน้นทอเน้นอะไรเป็นลมคืนนี้อาเจียนเน้นทอพอทานแล้วก็สบายท้อง
โอ้คุณป้ากลิ่นจันทร์ แนะนำนะครับ นี่เดี๋ยวไปดูวิธีกินกัน
เพราะว่ายานี่มาจากเพชรบุรี
ใส่เลยนะครับว่า
ยานี่มาจากเพชรบุรีป้าไม่ได้ทำเองนะ
พอไหม
หน่อยทำ
อีกหน่อย
ทำ
นะครับ คุณผู้ชมก็ใส่ประมาณนี้นะฮะ พอ ยาหอมชนะลมนะฮะ
พอทานเลย
อย่างเงี้ยดีแน่นอนซื้อเนี่ยไปแค่รู้
เน้นหอมเน้นอะไรดี
นี่ผมกินได้เลยนะ
ได้เลย
ช่วยเรื่องอะไรนะ
ระบาย
ระบายลม
ระบายลม ไม่ได้ถ่ายมาหลายวัน
โอ้ ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ถ่ายมาหลายวันแล้วฮะ
อันนี้มันไม่ใช่
เฮ้ยรสชาติดีนะ รสชาติดีนะ
ไอ้นี่มันยาลมนี่ไม่ใช่ยาถ่ายไม่ใช่ยาถ่าย
อย่า ไม่ใช่ยาถ่ายนะ
ยาลม
ไม่ใช่ยาถ่ายยาลม
เพื่อนๆรสชาติหอมนะฮะหอม
เวลาจะเป็นลมหน้ามืด
กินง่าย
เนี่ย
เนี่ยไง
กินง่ายค่ะ
สีจะเป็นอย่างเงี้ยหอมหอมมากนะฮะ
มองไม่เห็น มองไม่เห็นสีน้ำ
มันกินง่ายกินนี่ยาแล้วกินง่าย
เออถ้าโบทกินได้ก็ดีแล้ว
หอมมาก
ดีแล้วถ้าโบทกินได้มันดีอยู่แล้ว
คนไทยใจเย็นอยู่
มันเป็นสมุนไพรโบท
อ่ะคุณป้าถือให้หน่อยฮะเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปหน่อยอ่ะ มีถ่าย
เอารูปหรือเอาอะไรวิดีโอ
เพราะยานี
วิดีโออ่ะเข้าไป
ยานี่มาจากเพชรบุรี
คุณป้าโฆษณานิดนึงโฆษณานิดนึง
ยานี่มาจากเพชรบุรีค่ะ
ช่วย
วัดกุดบางเข็ม อ่า
ชื่อว่าอะไรนะฮะ
วัดกุดยานี้นะ
ไม่
ชื่อว่าอะไรนะครับ
ยาลมชนะลม
ยามนม
ยาหอมชนะลม
โอเคขอบคุณครับ
อ่าไม่ใช่เรียนให้ยา
พาไปไหนครับ
สถานีรถไฟค่ะ
สถานีรถไฟอะไร
บ้านกรูดค่ะเพื่อเราจะไปขึ้นรถที่ประจวบเราจอดรถทิ้งไว้ที่นั่นนะคะ
เอา
ก็อย่างนี้แหละโอนเงินอย่างนี้แหละร้อน
บริการโทรทางไกลคืออะไรอ่ะ และนี่ก็คือบุหรี่ตาแมวนะครับเพื่อนๆตอนเด็กๆเราก็เคยเล่นกันอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็จะทำท่าอย่างเงี้ยเหมือนตอนเด็กๆเราเห็นผู้ใหญ่เขาสูบบุหรี่กันเราก็อยากจะสูบบ้างใช่ไหมครับ ทั้งที่รู้นะครับว่าบุหรี่มันไม่ดีนะครับแต่เราก็เลยต้องมาเป็นแบบฝรั่งแบบนี้ซึ่งมันไม่ได้มีปัญหานะครับในเรื่องของทั้งนั้นอย่าดราม่ากันนะครับผม นี่นะครับ เราก็จะเล่นอย่างนี้ครับ ทำท่าสูบบุหรี่อย่างนี้ครับแต่จริงๆแล้วเพื่อนๆมันกินได้เดี๋ยวผมกินให้ดู เงี้ย
อาโยน
ของฝากบ้านกูดวันนี้อีกอันนึงนะครับก็คือน้ำมันเขียวนะครับ น้ำมันเขียวตราแม่กุหลาบนะครับเขาเขียนบอกว่าแก้อัมพาตเหน็บชาตะคริวแก้ปวดท้องนะครับอุ้ยถ้าขนาดนี้ก็ไม่ต้องไปหาหมอกันแล้วนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ กลิ่นมันหอมอ่ะหอมอ่อนๆสีมันก็จะเขียวแบบนี้นะครับผม แล้วก็เขาบอกว่าทาถูทาถูนะครับแล้วก็ เนี่ยเดี๋ยวเรานั่งรถไฟมันก็จะแบบรถไฟโคลงเคลงใช่ปะเราก็ทาจมูกนิดหน่อยอย่างนี้ทาขมับนิดหน่อยอย่างนี้ สดชื่น น้ำมันเขียวตาแม่กุหลาบนะครับอย่าลืมมาซื้อที่บ้านกูดกันนะครับราคาเพียง15 บาทเดี๋ยวมารีวิวข้าวเหนียวแดงที่บ้านกูดกันนะครับ อร่อยมาก มันกรุบๆอ่ะมันกรอบๆอ่ะ มันอร่อยมากเลยมันเหมือนข้าวเหนียวสาคูเหมือนอะไรไม่รู้ เนี่ย10 บาทครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอตัววิ่งไปซื้อเพิ่มนะครับ ไปก่อนครับบ๊ายบายครับ มารีวิวก๋วยเตี๋ยวทับสแกกันนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ขายบนรถไฟนะ เท่าไหร่นะ
ห่อละ10 บาท
10 บาทเพื่อนๆ ดูดิ เห็นปะ นี่ มีความแบบว่าต้มยำนะครับ เล็กต้มยำนะครับ กินกันเลย
อยากกินเหมือนกันเลย
หืม
อร่อยอยู่นะ
หืม หืม อร่อยมาก
นะอร่อยใช่ไหมล่ะ
รสชาติมันแบบดั้งเดิมไม่ต้องปรุงเลยไม่ต้องปรุงเลย
รสชาติโอเคเลยอ่ะขอบอกว่า มันไม่ธรรมดา
ไม่เอาไหม ไม่เอาไหม
เออ ไม่กินยังไม่กินเดี๋ยวกินแต่ตรงนั้น
โอเคครับ เดี๋ยวไปกันต่อ
กดเปียง
ไหมลองดูสภาพคนกินนะครับ
โอ้ยไม่เอาไม่เอามาถ่ายฉัน
Oh no! มีคนโมโหนะครับผม
ไม่ต้องมาถ่ายฉัน
แหม่ อร่อยจริงๆอะ รีวิวน้ำมะพร้าวที่สถานีรถไฟทับสแกนะครับ 10 บาท เป็นยังไง
อร่อยค่ะหวานเจี๊ยบเลย
มะพร้าวแท้เลย เขาแบบผูกหนังกระติกแบบโบราณเนาะ
ใช่
สดชื่นนะ
ทานน้ำค่ะ
อ๋อครับ
กาแฟเย็นชาเย็นน้ำไหมคะ ชาน้ำค่ะมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
ครับเพื่อนๆ แล้วเราก็มาถึงสถานีรถไฟประจวบคีรีขันธ์เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับการเดินทางก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมเราใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง 20 นาทีนะครับจากสถานีรถไฟบ้านกรูดนะครับ ค่าเดินทางแค่เพียง 13 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะครับการเดินทางนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้เปลืองอะไรเลยนะครับ ในประเทศของเรานะครับ ประเทศเราก็น่าอยู่นะครับผม แล้วก็ผมคิดว่า เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปทำอะไรสนุกๆกันเดี๋ยวตามไปดูกันอีกทีนะครับ วันนี้ก็ขอฝากช่องนอกเวลาทำการไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมกด subscribe ตรงนี้นะครับ ผมไปก่อนนะครับวันนี้เจอกันครับ บ๊ายบาย